กดคลาสสูตรได้เลยนะคะคลาสรสชาตินะ ใครกดไม่ทันก็ขออภัยนะแม่เนาะ คลาสรสชาติสามเซตสุดท้ายนะคะ ได้เป็นแซลมอนกับแกะค่ะแม่
มาจากโค้ดแล้วเพื่อไวรัสมา ไอ้โหลดเอาใหม่คือโหลดเฟซโหลด
โอ้สวยมาก
ดูมันแคปหน้าจอนี้ไม่ได้ มันบอกว่าไม่สามารถมันจำกัด
ว้าว
อืม
แม่นบ่ให้แคป
อืมดูหน้าคนซื้อไหมคะ โอ้ไม่
ใช่ใช่เรื่องเธอก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน
ประเทศอร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม
นี่ที่เขาเคยดิ
หืม เดี๋ยวนี้นะจากกาแฟดิบ
มันก็จะไปกับเราด้วย บอกเฮ้ยไม่เอา กูไปแค่ สี่คนพอมี
รู้สึกแบบ ใครเป็นใครที่ที่เสียชีวิตไปเพราะตอน